สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพบกับพ่อกับแม่มา อีกจุดจ้ะ
โชว์ชุดสักคนไหมล่ะ ชุดงามบอ
ชุดนักว่า
ยืมชุดไผ่ว้าวชุดเอลิน่าบ่ชุดน้อง
ค่ะ
อ่ะกินเพิ่นหิวจะกินทาโก้เอ็มม่าจะกินทาโก้จ้ะ
ใส่ตรงนี้
ใส่เลยจ้ะ จะเห็นไขมันเลยเนาะ
ไม่อย่าบอก
โอ้อย่าบอกอย่างนั้นเหรอ เอ็มม่ากินทาโก้ของ เรือจากเมื่อวานนี่จ้ะ เห็นบ่ เฮ็ดแห้งมันสิแตกกันอันทาโก้นะ
เอาเลย
อัน มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องหยังมันบ่พี่น้องก็มาเว้าเรื่องอัน เมียฝรั่ง เว้าเรื่องเมียฝรั่งคนที่แต่งงานจ้ะ ที่แต่งงานอัน <laughs> เฮ็ดเฮียเด้ออันที่นอนหกคือหยังนี่ของนอนเมื่อวานนี่ ที่แต่งกับฝรั่งประมาณส่วนมากแล้วจ้ะอัน ที่เว้าถึงนี่ ส่วนน้อยก็มีส่วนมากคนที่แต่งงานกับฝรั่งใหม่ๆนะจ๊ะพี่น้องแบบว่า มาอยู่ต่างประเทศประเทศนอกว่าง่ายซะ มาอยู่ประเทศนอก อันที่แม่เอมม่ามาเว้านี่อยากให้ คิดถึงความสุข ส่วนตัวความสุขของตัวเองมั่งความสุขส่วนตัวคืออหย่างแม่นบ่ อันคนไทยบางคนนั่นแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ ทุกคนก็รักครอบครัวแม่นบ่จ้ะพี่น้อง รักครอบครัวก็หมายถึงหยังมานอร์เวย์ใหม่ๆบางคนยังไม่ได้ทำงาน อันคุณสาก็ให้เงินบางคนก็อาจจะให้เป็นเงินเดือน บางคนก็ได้แฟนใจดีเขาก็เอาเงินให้เมียที่อยู่ต่างประเทศนำนี่ที่ยังทำงานหรือยังไม่ได้ทำงานนะพี่น้องเขาก็ให้ใช้ แล้วก็ส่งไปให้คนอยู่เมืองไทยนำ ก็มีได้จ้ะ โอ้ยเป็นอย่างนะกล้องนี่ มันเที่ยวดับเนาะเอ็มม่า ก็มีแต่ว่าบัดนี้หันอัน ก็ที่มีอัน ที่แม่เอ็มม่ามาว่า ที่แบบว่าอยากบอกเนาะจ้ะว่าเราจะให้ความสุขคนอื่นของครอบครัวหรือของคนอื่นน่ะตลอดบ่ได้เราก็ต้องคิดถึงความสุขของตัวเองมั่ง เป็นอย่างคือว่าคิดถึงความสุขของตัวเองมั่งแม่นบ่ <coughs> บางคนน่ะก็เคยเห็นเนาะพี่น้องก็คือบางคนก็ทำคลิปออกมา ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แบบเบื่อกับญาติทางเมืองไทยจะเป็นพี่ป้าน้าอา เป็นลุงเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็มีนะพี่น้อง แบบโทรมาขอเงินจั่งซี้พี่น้องยืมเงินบางคนก็คือยืมได้เหมือนขอได้ยืมเงินยืมแล้วก็บ่คืนจั่งซี้พี่น้องหมายถึงว่าญาติที่เมืองไทยโทรมายืมเงินมาขอเงินอยู่ อยู่นอร์เวย์แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะทีนี้ทางนี้ก็สงสารว่าเป็นญาติกันเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นป้าลุงก็สงสารส่งไปให้ทั้งๆที่บางครั้งอ่ะตัวเองยังไม่ได้ทำงานหรือว่าทำงานแล้วแต่ก็ต้อง 50% อเมริกันแชร์กับสามีต่างประเทศเป็นบ่จากกระแชร์ทั้งที่ตัวเองกินก็ประหยัดเพราะว่าจะได้มีเงินส่วนตรงนี้เอาใช้จ่ายที่ที่ต่างประเทศเพราะว่าของอยู่ต่างประเทศกับแพงมันบ่แต่ก็รักครอบครัวรักญาติที่เมืองไทยก็ต้องเจียดเงินทยอยเงิน ที่เจ้าของมีน่ะบ่หลายเนี่ยพี่น้องส่งไปให้ญาติที่เมืองไทยแต่ถ้าบางคนน่ะผัวสายเปย์เนาะพี่น้องสายเปย์บ่แม่นสายเปย์ที่เรานอนเปย์แล้วแบบว่านอนแกว่งไปแกว่งมาแล้วมันทำให้มีแฮงแล้วนอนหลับบ่แม่นนะจ๊ะสายเปย์ก็คือ อันผัวแบบว่าจ่ายได้ตลอดจ่ายได้ทุกอย่างนะพี่น้องอันนั้นก็โชคดีไปมันบอกก็คือเมียอยู่ต่างประเทศด้วยกับสุทางใส่เงินส่วนญาติที่เมืองไทยก็ สุทางใส่เงินคือกันเพราะว่าอันลูกทางต่างประเทศส่งไปให้จ้ะแต่ว่าบางคนก็คือบ่มีเงินที่แม่เอ็มม่าบอกนั่นแหละงานได้ทำแต่ไม่เยอะแล้วก็เจอคุณสาที่แบบว่าจะว่าเขาไม่ใจดีกับแม่แล้วจ้ะเพราะบางคนเขาก็อเมริกันแชร์ 50% มันบ่เขาก็ต้องซอยเขาเนี่ยแต่ว่าเขาก็รักครอบครัวที่เมืองไทยญาติรักญาติรักพ่อแม่ก็ส่งเงินไปให้แต่ก็ไม่ได้บอกญาติว่าอุ้ยเงินที่ข่อยส่งไปให้นี่ข่อยก็ต้องประหยัดนะอยู่เนาะอยู่ต่างประเทศข่อยประหยัดข่อยส่งให้เจ้าเพราะว่าข่อยแบบ ถือคำว่ากตัญญูมาพี่น้องก็ไม่กล้าบอกกลัวพ่อแม่กลัวญาติไม่สบายใจทั้งที่ตัวเองอยู่ต่างประเทศก็ต้องพยายามประหยัดให้ถึงที่สุด
เอาน้ำได้ไหมคะ
ฮะ
เอาน้ำได้ไหมคะ
ไปเอาไหม ที่ได้โชว์สวยๆน้ำไปแล้วเร็ว
ไม่เอ็มมาจะพูดกับพี่
งั้นเรากับเพิ่นนะ เอาน้ำให้เอ็มม่าก่อน
เอ็มมาจะกินทาโก้นะ มันมี ซอสไทย แล้วก็มี ชีส แล้วก็มีอันนี้แล้วก็ อันนี้มอยส์ แล้วก็ เอาใส่อันนี้เอาใส่ตรงนี้อินนี่ตรงนี้ แม่มาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเสื้อยังมาพาดไว้ตรงนี้โอ้ยบอกงามเลยลูกก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าว่ากับคนหน่อยหนึ่งฐานเนี่ยเห็นไหมนะ ว่า
ให้ ส่ง
เอาให้ซื่อ
Ja.
มาเว้าต่อมาเว้าต่อ ไปเอาน้ำให้ลูกสาวแป๊บหนึ่ง อันละจากกะคือส่วนมากที่แม่เอมม่าพูดเนี่ยจะเป็น เมียฝรั่งใหม่เนาะจะทำไมต้องบอกว่าเป็นเมียฝรั่งใหม่ก็คือ ไม่เคยมาอยู่ต่างประเทศพี่น้องพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ แฟนก็จะให้เงินใช้แน่ได้ทำงานแน่ก็ได้เงินบ่พี่น้องได้เงินก็อยากจุนเจือทางเมืองไทย ก็คือแม่เอมม่าก็ได้ยินมาหลายจ้ะซอยเท่าที่เจ้าของมาซอยได้ทีนี้ที่แม่เอมม่าบอกว่าอย่าช่วยครอบครัวจนครอบครัวใหม่ของตัวเองที่อยู่ต่างประเทศน่ะ ไม่มีความสุขถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับครอบครัวใหม่เกี่ยวจ้ะเพราะว่าเฮาส่งเงินกลับเมืองไทยหลายให้ญาติหลายไม่บ่ว่าจะเป็น พวกป้าพวกลุงหรืออหย่างกะยาหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องท้องเดียวกันส่งไปให้เขาหลายจนแม่ว่า เจ้าของอยู่ทางนี้สมมุติเนาะอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปกิน อาหารนอกบ้านวันศุกร์หรือวันเสาร์กับครอบครัวก็ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ก็บ่แม่นไปบ่ได้แต่เจ้าของเด้พี่น้อง สามีเฮาน่ะก็ไปบ่ได้เพราะหยังเพราะว่าถ้าไปสมมุติว่า เมียไทยส่งเงินมาให้ญาติแม่นบ่บางทีไม่พอใช้ คุณสาตาผัวฝรั่งว่าไงซะผัวฝรั่งนี่ก็ต้อง เอาเงินให้เมียใช้แล้วบัดนี้เงินผัวฝรั่งก็ขาดหายไปก็เลยไม่มีเงินส่วนนี้ไปกินข้าวนอกบ้านหรือว่าไปเที่ยวห้างไปกิน ไอศกรีมไปกินแฮมเบอร์เกอร์ไปเล่นไปหยังอาจจะไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวผับเป็นบางครั้งก็ไปไม่ได้นี่แหละคือว่าความสุขอย่าลืมว่าเราอะเป็นห่วงครอบครัวเก่าที่เมืองไทยแต่ว่าครอบครัวใหม่ที่เราจะมาสร้างอนาคตด้วยอนงด้วยคือเราจะมีลูกกับเขาหรือไม่มีก็สะกะยาเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็คือแม่มากกับมาเว้ากันฟังนั่นแหละว่ากับพยายามเลยจะเด้อผู้ใดแบบที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆกับพยายามว่า คือช่วยได้ครอบครัวนะที่เมืองไทยแต่ว่าเฮาก็ ซอยเท่าที่ช่วยได้แล้วก็ คันสิมาแบบว่าช่วยเท่าที่จำเป็นก็คือเท่าที่เราอะจำเป็นช่วยเขาได้แต่ไม่ใช่ว่าครอบครัวที่เมืองไทยช่วย ที่เขาจำเป็นแล้วนะเขาอยากให้เราช่วยบ่แม่นเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็จะจำเป็นตลอดเขาก็อยากจะให้เฮาซอยตลอดแต่ว่า โชคดีมากๆจากครอบครัวแม่เอมม่าบ่ได้เป็นอย่างซั่นเด้อจ้ะเด้อ ครอบครัวแม่เอมม่าไม่ได้ว่าไม่ได้ชมไม่ได้ยอเลยจ้ะเป็นอย่างนั้นจริงๆแม่เอมม่าบ่ได้ว่าอุ้ยบ่ได้เขาบ่ได้โทรมายืมเงินว่าให้ส่งไปให้แน่ยืมเงินเหมือนขอได้บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ ก็คือหมายถึงว่าแม่เอมม่าก็ส่งให้แต่ว่าก็ส่วนน้อยอีหลีแต่ส่วนแม่นี่คือให้ตลอดแต่ก็ไม่ได้ให้เยอะเพราะว่า พี่ที่เมืองไทยเขาก็พอมีอยู่มีกินเขาก็ให้แม่นำแม่เอมม่าก็เป็นคนให้แม่นำจ้ะพี่น้องมันก็เลยแบบโอเคโอเคมากๆเลยญาติไอ้ของแม่เอมม่าแบบ ไม่ได้มารบกวนเงินส่วนนี้บ่ได้พี่น้องแต่ว่าบางคนแม่แอมมาจากที่ได้ยินมาว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคนไกลตัว หรือว่าเพื่อนๆเพื่อนของเพื่อนนะสิพี่น้อง เที่ยวมาขอแป๊บนึงก็ ห้องน้ำเสียแป๊บนึงก็หลอดไฟเสียพี่น้องโทรมาขอเงินบางคนเขาก็ใช้คำว่าขอเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขายืมเขาจะเอาที่ไหนมาให้เพราะเขาไม่ได้ทำงานมันบอกละพี่น้องเขาก็จะขอกันเรื่อยเสียก็เคยขอก็ให้ อะไรนะ งัวไทยบ่ออกอึบ่ออก ก็มาขอเงินแหน่ไปให้หมอฉีดยาให้งัวไทยออก บัฟฟาโลขี่บ่ออกว่าง่ายเนาะพี่น้อง
กินหมดแล้วค่ะ
<laughs> หมดแล้วเหรอเอาอีกสิ
แม่จะไปเอาไอศครีมให้เอมม่าเพราะว่าเอมม่ากินข้าวแล้วก็ทำคลิปกับแม่เอมม่า ชอบไหม ถ้าชอบต้อง ไลค์ อีก แล้วก็ เรากินพิซซ่าเมื่อวานนี้
กับใคร
กลับมา เอมม่า
กับมาตา
ค่ะคุณค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยเอาอย่างมาใส่ท้องแม่งั้น
แม่ไม่ต้องบอกในนั้นแม่สวย
สวยอยู่แต่มันมีไขมันน่ะ
ไม่
เดี๋ยวด้วยจ้ะ
ทุกคนมัน perfect
ทุกคน perfect ว่าซั่นย่องแม่ลูกก็ได้พี่น้องเอ้ยยัน นั่นล่ะ
เดี๋ยวเอ็มม่า
โอ้ยสิถิ่มแต่ก่อนก็บ่เนาะ นั่นแหละจากการอัน มาเว้าต่อเนาะค่ายากแต่นำลูกจ้ะเพิ่นได้กินไอศกรีม เพราะว่ากินอาหารเย็นแล้วก็กินไอศกรีมกินไอศกรีมเพราะว่า อันเฮ็ดซอยแม่เฮ็ดคลิปก็ได้กินไอศกรีมนั่นแหละจ้ะแม่มากก็เลยอยากบอก แต่ละคนด้วยจ้ะว่าความสุขของเราก็คือ กับครอบครัวใหม่เราก็ต้องพยายาม ถึงคนเมืองไทยเพิ่นจะโทรมา ขอมายืมอันไหนช่วยได้แล้วก็ช่วยอันไหนช่วยไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราต้องกล้าพูดกล้าเว้าตรงๆพี่น้องว่าโอ้ยข่อยซอยเจ้าบ่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ถึงข่อยมีผัวฝรั่งผัวข่อยก็บ่ได้รวย หรือว่ารวยคันเราบ่อยากให้เราอยากแบบว่าตัดออกไปเลยตรงนี้นะเราก็บอกไปเลยว่าผัวข่อยบ่ได้รวยเด้อหรือว่าผัวข่อยรวยแต่ว่า เพิ่นก็มีรายการจ่ายหลายคือกันข่อยสิมาให้เจ้าตลอดบ่ได้นะพวกเจ้าใหญ่แล้วพวกเจ้าก็หาทำมาหากินเองมีบาทามีมืออยู่ก็ทำมาหากินเองเราต้องใจแข็งค่ะเข้าใจอยู่ว่ารักครอบครัวที่เมืองไทยแต่ว่าครอบครัวใหม่นี่เราก็ต้องคิดว่าเรามีครอบครัวใหม่ลูกเราก็ต้องเรียนต้องใช้เงินมาละพี่น้องแล้วก็กับข้าวกับปลาที่นี่มันก็แพงยิ่งเป็นอาหารไทยก็แพงอาหารนอร์เวย์บางอย่างก็แพงเพราะว่าอย่างขนมปังอะไรก็แพงแต่คือแต่ก่อนขนมปังมันแล้วแต่ว่าเราจะกินยี่ห้ออะไรมันบ่แต่ขนมปังที่คุณสาของแม่เอมม่ากินเนี่ยก้อนละ30โครนก็ประมาณ 100กว่าบาทนะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ว่าจะกินกี่วันถึงจะหมด2วันบางครั้งก็เนี่ยประมาณ2วันนี่แหละพี่น้องนั่นแหละแม่มาก็เลยอยากมาเบ้านี่แหละจ้ะพี่น้องว่า เฮากับพยายามเลยจ้ะเด้อถึงมีจ้ะ
คะ เมื่อไหร่แอม น้าน้อยในป้าน้อยจะโทรหาเพราะว่าป้าน้อยบอกว่าจะไปถามอีอะ
เออเดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วให้จังโทรหาอีว่าอีเลียนหลาอยากมาเล่นน้ำ นั่นแหละจ้ะบัดทีนี้หั่นก็เลยอั่นมาเว้านี่แหละว่าก็พยายามเด้อพยายามแบบว่าอันไหนช่วยได้ก็ช่วยอันไหนที่มันเป็นแบบว่ามันเป็นอุ๊ย เป็นภาระเป็นอิหยังที่ทำให้เราอะไม่มีความสุข ถึงจะแบบจะได้มีครอบครัวใหม่ที่ต่างประเทศดีมากแต่พอมีเรื่องปัญหาปวดหัว มาจากเมืองไทยโทรมาว่ายืมเงินแน่ยืมหันแน่ยืมหันแน่ทำให้เราไม่สบายใจ ตัดออกไปเลยจ้ะพี่น้องตัดออกไปเลยแล้วแต่ใครจะมาคิดว่าทำไมแม่เอม่าเป็นยังไงแล้วแต่ในความคิดแม่เอม่าคือตัดไฟแต่ต้นลมก่อนที่ว่าจะทำให้ครอบครัวที่ต่างประเทศนี่ไม่มีความสุขนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็เก็บไปคิดไปยังไปลองเบิ่งแล้วจ้ะว่าแม่เอม่านี่เว้าถือบ่เอ้ยบางคนอาจจะมีปัญหานี้อีหลีจ้ะพี่น้องแล้วก็ส่วนมากด้วยจากที่แม่เอม่าเคยดูคลิปแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเพื่อนแน่นะพี่น้องนะจากคลิปนี้ก็พอสำนึกเลยเนาะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอม่าไม่มาเว้ากันฟังซื่อๆนี่แหละจะสิเมียฝรั่ง แต่อยากเว้าเร็วเนาะคลิปหน้าจังมาพบมาพ้อกับแม่เอม่าด้วยสวัสดีจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวดูเดี๋ยว
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีจ้าเฉยๆก็ได้ลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาพบกับพ่อกับแม่มาคลิปหน้าจะจ้ะ
เดี๋ยวจะให้ดูคนสวยแป๊บหนึ่ง ให้ชมคนสวยหน่อย มวนที่นอนหกๆเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนนี่ก็มัดตา โอ้ยสวยยืนลูกยืนจะได้เห็นชุดงามๆของเอลิน่า เหยียบลิมูนหันหน้ามา โอ้ยสวยท่านเป็นแอคทาไปขมแมวท้องลูกจังสวยเป็นขมแมวท้องพี่น้อง บ่ได้ขมแมวดอก
แม่บอกว่า I'm a fat
ไม่ได้ว่าสวย คุณนะ หันหลังมาเบิ่งดู ยืมชุดเอลิน่ามาใส่เพราะว่าเอลิน่าใส่วางซ้ำเมื่อนะยืมไอ้กล้วยวันนี้เลยบอกว่าต้องรีบใส่นะเอม่าเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ <laughs> เพิ่นใส่มันว่าแม่มันใส่ยากเอม่าไม่ชอบเลยว่าซั่นบ่ชอบอยู่แต่ว่ามันสุดมันน้อยที่จริงมันใส่ง่ายแต่สุดมันน้อยนะ แม่เพิ่นซื้อมาจากเมืองไทยเพิ่นไอ้กล้วย แต่ว่าสร้อยนี่ยืมสร้อยแม่นบ่อีหล่าสร้อยอะ เนี่ยสร้อยยืมสร้อยแม่ สวยสวัสดีลูกพี่น้องงามคักงามแน่ เต้นโชว์นะอุ้ยไฟกระลุกบึมบัมบึมบัมแล้ว อากาศหนาวข้างนอกที่แรกว่าสิพาก่อนไปเฮ็ดข้างนอกพุ่น มันลมมื้อนี่ คันหนาวแต่ไม่มีลมก็โอเคแล้วก่อไฟพิงไปแล้วก็เว้าเฮ็ดคอนเทนต์ไปนะพี่น้องคักแต่ว่ามันลมแฮงก็เลยเฮ็ดอยู่ข้างในเนี่ยเนาะเอ็มม่าโอ้ยทำไมบ้านแม่สะอาดจังเลยลูก เต้นลูกโชว์
นาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย